สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ We Are Soldiers รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชน ซึ่งเราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ ในวันนี้อยู่กับดิฉันธนัญญาพิพิธวณิชการ ประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการขอรับความช่วยเหลือผ่านศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบก ท่านสามารถที่จะติดต่อได้ผ่านทาง ไลน์ แอปพลิเคชัน ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ โควิด ที วี ไฟว์ เอส ดี วัน หรือสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ซึ่งปรากฏอยู่มุมจอตลอดการรับชมรายการค่ะ สำหรับวันนี้นะคะข่าวแรกเราเริ่มต้นด้วยกองทัพบกจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติมีแล้วแบ่งปันเพื่อเป็นการส่งเสริมการบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะ พันเอกเกียรติศักดิ์น้ำชัยศรีรองเลขานุการกองทัพบกเป็นประธานนำกำลังพลและประชาชนจิตอาสาร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์มีแล้วแบ่งปันเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ณ ชุมชนวัดใหม่อมตรส กรุงเทพมหานคร โดยกิจกรรมประกอบด้วยพิธีวางพานพุ่มถวายเครื่องราชสักการะและการลงนามถวายพระพรหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ จากนั้นพลตรีอานุภาพสิริมณฑลเลขานุการกองทัพบกได้เป็นประธานประกอบอาหารจากรถครัวสนามของกองทัพบกก่อนมอบอาหารพร้อมน้ำดื่มแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยรถครัวสนามของกองทัพบกได้ปรุงอาหารสุกได้แก่แกงเขียวหวานไก่ไข่เจียวไก่ผัดพริกไทยดำไข่เค็มไก่ยอให้บริการแก่พี่น้องประชาชนให้ได้รับประทานอาหารที่สดใหม่และอร่อย นอกจากนั้นยังได้มอบผลผลิตทางการเกษตรจากโครงการทหารพันธุ์ดีหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์อุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนในชุมชนอีกด้วย โอกาสนี้ยังได้เข้าเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงในชุมชนวัดใหม่อมตรสเพื่อมอบเครื่องอุปโภคบริโภคเป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยและครอบครัวแบ่งปันความสุขให้แก่กันและกันเนื่องในโอกาสวันมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา สำหรับในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะวันนี้นะคะได้มีการจัดกิจกรรมขึ้นในหลายชุมชนอาทิชุมชนปากคลองตลาดตลาดยอดพิมานชุมชนริมคลองโอ่งอ่างชุมชนวัดน้อยนพคุณชุมชนราชบพิตรพัฒนาชุมชนหลังวัดเบญจมบพิตร ซึ่งในส่วนของพื้นที่รอบที่ตั้งกองบัญชาการกองทัพบกเขตพระนครได้จัดกิจกรรมในสามชุมชนได้แก่ชุมชนวัดใหม่อมตรสชุมชนวัดโสมนัสราชวรวิหารและชุมชนวัดเทวราชกุญชรโดยเป็นไปตามดำริของผู้บัญชาการทหารบกที่ให้ความสำคัญกับการดูแลชุมชนโดยรอบที่ตั้งกองบัญชาการกองทัพบก แสดงออกถึงความจงรักภักดีและความสามัคคีของคนในชาติในการมอบกำลังใจให้แก่กันและกันอันจะนำมาซึ่งความสงบสุขของสังคมไทยต่อไป หน่วยทหารพร้อมใจจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยความจงรักภักดี พลตรีกิติพงษ์ชื่นใจชนผู้บัญชาการศูนย์การทหารราบเป็นประธานจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีกิจกรรมประกอบด้วยพิธีเจริญพระพุทธมนต์พิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลพิธีถวายราชสักการะถวายราชสดุดีและถวายพระพรชัยมงคล พิธีลงนามถวายพระพรและการจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลณแหล่งสมาคมนายทหารค่ายธนรัฐจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พลตรีมนัสจันดีผู้บัญชาการศูนย์การทหารม้านำคณะข้าราชการกระทำพิธีถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติและพิธีลงนามถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ อาคารประมลพลาสินศูนย์การทหารม้า โอกาสนี้กำลังพลของหน่วยยังได้ร่วมการบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและเพื่อสนับสนุนช่วยเหลือสภากาชาดไทยในสภาวะการขาดแคลนโลหิตสำรองอีกด้วย โดยมีผู้ร่วมบริจาคโลหิตรวมจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คนได้รับโลหิตจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ยูนิต กรมทหารม้าที่สองร่วมกับกองพันทหารม้าที่เจ็ดกรมทหารม้าที่สองกองพันทหารปืนใหญ่ที่ยี่สิบและกรมทหารปืนใหญ่ที่ยี่สิบเอ็ดอำเภอลับแลและเทศบาลตำบลศรีพนมมาศนำกำลังพลจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนากำจัดผักตบชวาในคูคลองที่อาจจะเป็นอุปสรรคกีดขวางเส้นทางน้ำไหลส่งผลให้เกิดปัญหาน้ำท่วมในห้วงฤดูฝนบริเวณคลองแม่พร่องตำบลศรีพนมมาศอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์รวมระยะทางหนึ่งร้อยเมตรปริมาณผักตบชวา หนึ่งจุดห้า ตันเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองพันทหารปืนใหญ่ที่ ยี่สิบ กรมทหารปืนใหญ่ที่ ยี่สิบเอ็ด นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานและหมู่เสนารักษ์ร่วมกับคณะครูและนักเรียนจัดกิจกรรม Big Cleaning Day ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อพร้อมทั้งฉีดน้ำล้างสิ่งสกปรกที่บริเวณสถานศึกษาอาคารสำนักงานห้องเรียนรวมถึงโรงอาหารและสนามเด็กเล่นเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงเรียนเทศบาลศรีพนมมาศพิทยากร ตำบลศรีพนมมาศ อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ให้ครูนักเรียนรวมถึงบุคลากรเกิดความมั่นใจในการปฏิบัติหน้าที่และได้มีการเรียนการสอนอย่างเต็มประสิทธิภาพ มณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า พร้อมด้วยโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักจัดตั้งศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคไข้เลือดออกพร้อมทั้งจัดตั้งโรงพยาบาลสนามจัดชุดแพทย์เคลื่อนที่อุปกรณ์ทางการแพทย์และชุดจิตอาสาพระราชทานให้บริการทางการแพทย์ตรวจคัดกรองโรคเบื้องต้นพร้อมกับตรวจเชื้อไข้เลือดออกเชิงรุกด้วยการตรวจหาเดงกี เอ็น เอส วัน เอ จี ให้กับประชาชนที่มีความเสี่ยงตลอดจนปฏิบัติการกำจัดลูกน้ำยุงลาย วางแผนการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกปฏิบัติการปรับปรุงแหล่งน้ำบริเวณคลองน้ำริดกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายปล่อยปลาจำนวน ห้าหมื่น ตัวเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ตำบลน้ำริด อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ แม่ทัพภาคที่สี่ติดตามความคืบหน้ากรณีอาวุธปืนสูญหายพร้อมเน้นย้ำกำชับสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนติดตามความคืบหน้าของการดำเนินคดีค่ะ พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่พร้อมด้วยนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องตลอดจนคณะกรรมการอนุกรรมการสอบสวนสาเหตุกรณีอาวุธปืนเล็กยาวขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตรจำนวน ยี่สิบแปด กระบอกสูญหายได้ร่วมกันติดตามการแถลงชี้แจงผลการสอบสวนกรณีดังกล่าว โดยแม่ทัพภาคที่สี่ได้สั่งการทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ใช้ความพยายามเร่งตรวจสอบอาวุธปืนที่ยังคงสูญหายอีกจำนวน ยี่สิบ กระบอกเพื่อไม่ให้บุคคลที่มีพฤติกรรมไม่หวังดีนำไปใช้ก่อเหตุรุนแรงหรือสร้างสถานการณ์ในพื้นที่และต้องมีการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นอีก ทั้งนี้แม่ทัพภาคที่สี่ยังได้ออกคำสั่งให้มีเจ้าหน้าที่คลังคอยรับผิดชอบอย่างชัดเจนในการทำหน้าที่บัญชีคุมอาวุธปืนทุกกระบอกทั้งเรื่องการเบิกจ่ายและนำออกจากคลังสร้างมาตรการควบคุมอย่างเข้มแข็งของคลังอาวุธตลอดจนฐานปฏิบัติการอีกด้วย พร้อมทั้งขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนหากพบเบาะแสดังกล่าวสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ของรัฐได้ทันทีที่สายด่วน หนึ่งสามสี่หนึ่ง หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสาม สองเก้าเก้าเก้า สายตรงแม่ทัพภาคที่สี่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กระทรวงกลาโหมนะคะชี้แจงงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของกองทัพได้มีการปรับลดลงมาแล้วมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทค่ะ เพจ เฟซบุ๊ก ของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมได้เผยแพร่ตารางงบประมาณของกระทรวงกลาโหมแสดงให้เห็นว่าในปีนี้ได้รับงบประมาณจำนวนกว่า สองแสน ล้านบาท สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นงบพัฒนากองทัพและเป็นงบก่อสร้างปรับปรุงอาคารสถานที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ งบบุคลากรและการปฏิบัติงานของหน่วย เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งในส่วนของงบประมาณบุคลากรนั้นกระทรวงกลาโหมมีแผนที่จะปรับลดจำนวนกำลังพลลงอีกกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน นายภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ส่วนการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์นั้นไม่เกิน หนึ่งในสาม เฉพาะที่เป็นเทคโนโลยีใหม่และที่มีอยู่ก็ใช้การซ่อมปรับปรุงและการซ่อมเพื่อดำรงสภาพ โดยงบประมาณของแต่ละเหล่าทัพในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนที่ลดลงกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทคือสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมลดลง สี่ร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท กองบัญชาการกองทัพไทยลดลง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท กองทัพบกลดลง หกพันหกร้อยสาม ล้านบาทกองทัพเรือลดลง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทและกองทัพอากาศลดลง หกร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท โฆษกกองทัพเรือนะคะเปิดเผยว่ากรมวิทยาศาสตร์ทัพเรือค่ะได้สร้างตู้ความดันบวกใช้ปฏิบัติงานสู้ภัยโควิด สิบเก้า พลเรือเอกเชษฐาใจเปี่ยมโฆษกกองทัพเรือเปิดเผยว่าตามที่พลเรือเอกชาติชายศรีวรขานผู้บัญชาการทหารเรือได้ให้นโยบายกับหน่วยขึ้นตรงกองทัพเรือในการเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อย่างเต็มกำลังความสามารถ กรมวิทยาศาสตร์ทหารเรือจึงได้ปฏิบัติเพื่อสนองนโยบายดังกล่าวโดยการจัดสร้างตู้ความดันอากาศบวกต้นแบบจำนวนเจ็ดตู้เพื่อให้การสนับสนุนการปฏิบัติงานของกรมแพทย์ทหารเรือ โดยตู้ความดันบวกนั้นเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ใช้ในการตรวจคัดกรองผู้ที่มีความเสี่ยงสูงหรือผู้ติดเชื้อโคโรนาไวรัสและเป็นการเพิ่มความปลอดภัยลดความเสี่ยงการแพร่เชื้อจากคนไข้สู่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน การดำเนินโครงการจัดสร้างตู้ได้เริ่มตั้งแต่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งปัจจุบันการจัดสร้างได้ดำเนินการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วพร้อมส่งมอบให้กับกรมแพทย์ทหารเรือสำหรับการใช้ประโยชน์ต่อไปในวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้ตู้ความดันบวกจำนวน เจ็ด ตู้จะถูกนำไปใช้ในโรงพยาบาลทหารเรือทั้งสามแห่งค่ะได้แก่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์และโรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ ประชาชนนะคะยังคงประสานขอความช่วยเหลือผ่านศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกอย่างต่อเนื่องโดยมีประชาชนที่โทรศัพท์เข้ามาขอความช่วยเหลือรวมแล้วถึง สี่ร้อยห้าสิบห้า ราย กองทัพบกยังคงเป็นสื่อกลางในการให้ความช่วยเหลือประชาชนผ่านศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกโดยตั้งแต่เปิดศูนย์จนถึงวันนี้มีประชาชนติดต่อประสานงานขอความช่วยเหลือเข้ามาแล้วจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบสอง ครั้งอาทิเรื่องการสอบถามข้อมูลโควิด สิบเก้า ข้อมูลการลงทะเบียนแอปพลิเคชันหมอพร้อมการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า การป้องกันเมื่อพบบุคคลใกล้ชิดติดเชื้อโควิดการร้องขอความช่วยเหลือในการส่งตัวผู้ติดเชื้อไปยังโรงพยาบาลสนามการขอความช่วยเหลือในการนำศพผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนาและฌาปนกิจศพ ทั้งนี้ญาติหรือครอบครัวผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ที่เดือดร้อนหรือประสบปัญหากับการจัดการศพของผู้ติดเชื้อสามารถที่จะประสานขอรับการสนับสนุนผ่านศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า หก แปด ห้า เก้า หรือสอบถามข้อมูลผ่านทาง Facebook ที วี ไฟว์ เอส ดี วัน ทาง ไลน์ ไอ ดี ค่ะ แอท ไซน์ โควิด ที วี ไฟว์ เอส ดี วัน ติดต่อได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการและสามารถติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ยานพาหนะของกองทัพบกนะคะยังคงปฏิบัติภารกิจในการที่จะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เข้าสู่ระบบการรักษา ศูนย์สนับสนุนการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สปม.ยังคงทำหน้าที่เคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้นำส่งผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปแล้วรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ราย ซึ่งในแต่ละวันรถหรือยานพาหนะของเหล่าทัพรวม ห้าสิบสอง คัน มีการเตรียมพร้อมนะคะตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเพื่อปฏิบัติภารกิจรับส่งผู้ป่วยตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกา ขณะที่ศูนย์ควบคุมการเคลื่อนย้ายศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงกองทัพบกโดยกองทัพภาคที่หนึ่งยังคงทำการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน โดยได้ทำการรับส่งผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปแล้วรวม สี่ร้อยแปดสิบสี่ ครั้ง มีผู้ติดเชื้อสะสมที่ทำการรับส่ง หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด รายและได้นำส่งศพผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนาและฌาปนกิจศพที่ฌาปนสถานกองทัพบกรวมจำนวน ห้าสิบเอ็ด ราย สำหรับกำลังพลประจำรถทุกนายได้ผ่านการฝึกอบรมในเรื่องการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อมาเป็นอย่างดีโดยมีการประสานการปฏิบัติกับศูนย์เอราวัณศูนย์นเรนทรและศูนย์แรกรับผู้ป่วยสนับสนุนภารกิจของกระทรวงสาธารณสุขในการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อเพื่อเข้าสู่ระบบการรักษาตัวตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่มอบหมายให้หน่วยทหารนำทรัพยากรของกองทัพที่มีอยู่มาใช้ในการสนับสนุนการดูแลประชาชนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระงานของกระทรวงสาธารณสุขในการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้ออย่างมีประสิทธิภาพ โครงการน้องทหารอิ่มท้องพี่น้องเกษตรกรอิ่มใจของกองทัพบกยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า กองพันทหารปืนใหญ่ที่สี่กรมทหารปืนใหญ่ที่สี่นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานและชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนของหน่วยดำเนินกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์มีแล้วแบ่งปันเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยดำเนินการเข้ารับซื้อผลผลิตทางการเกษตรช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และยังได้นำผลผลิตทางการเกษตรที่หน่วยได้รับซื้อมารวมทั้งสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งอีกหนึ่งร้อยชุดขึ้นรถพุ่มพวงปันสุขไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครัวเรือนถึงบ้าน นับเป็นครั้งที่สองของการดำเนินกิจกรรมซึ่งคราวนี้ค่ะเป็นการลงพื้นที่ที่ตำบลตะเคราะห์อำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์ มณฑลทหารบกที่ สองร้อยสิบ จัดรถสายันพร้อมกับกำลังพลเข้ารับซื้อปลานิลจากเกษตรกรผู้เลี้ยงปลานิลในกระชังตามโครงการทหารอิ่มท้องพี่น้องมีตังณตำบลพนอมอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า และปัญหาจากสภาพอากาศสภาพน้ำที่จะทำให้ปลานิลเกิดความเสียหายจนอาจเสียรายได้ ทั้งนี้เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงปลา กองพันทหารม้าที่ ยี่สิบ กรมทหารม้าที่ ห้า รักษาพระองค์จัดกำลังพลจิตอาสาดำเนินการเข้ารับซื้อผลผลิตทางการเกษตรแก้วมังกรจำนวน หนึ่งร้อย กิโลกรัมจากนายสมชายกึ่งสันเทียเกษตรกรบ้านหนองจอกตำบลหนองย่างเสืออำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีตามนโยบายที่ต้องการช่วยเหลือกำลังพลของหน่วยซึ่งครอบครัวเป็นเกษตรกรและได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยจะนำผลผลิตทางการเกษตรที่รับซื้อไปประกอบเลี้ยงและแจกจ่ายให้กับกำลังพลนายทหารสัญญาบัตรและนายทหารชั้นประทวนรวมทั้งครอบครัวให้ได้รับประทานต่อไป หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด จัดกำลังพลดำเนินการเก็บผลผลิตทางการเกษตรของเกษตรกรในพื้นที่ตำบลท่าธงอำเภอรามันจังหวัดยะลาโดยได้รับซื้อผลผลิตทางการเกษตรของเกษตรกรในพื้นที่เพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนลดปัญหาพืชผลทางการเกษตรล้นตลาดและมีราคาตกต่ำตลอดจนเป็นการลดภาระการขนย้ายในห้วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ช่วยเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรตามนโยบายของกองทัพบก สำหรับเกษตรกรรายใดที่ประสบปัญหาผลผลิตล้นตลาดผลผลิตราคาตกต่ำสามารถที่จะติดต่อขอความช่วยเหลือได้นะคะตามโครงการน้องทหารอิ่มท้องพี่น้องเกษตรกรอิ่มใจโดยติดต่อได้ที่ส่วนประสานงานสินค้าเกษตรททบห้าค่ะหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด แปด สอง ห้า หก หรือจะส่งข้อความนะคะผ่านทาง inbox เข้ามาที่ Facebook ก็ได้ค่ะเพจของเรา ที วี ไฟว์ เอส ดี วัน เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที วี ไฟว์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ททบห้านะคะจะเป็นส่วนกลางที่จะรวบรวมข้อมูลและประสานหน่วยทหารเพื่อลงไปรับซื้อผลผลิตค่ะ โครงการกองทัพไทยร่วมใจบริจาคโลหิตแก้วิกฤตโควิด สิบเก้า ก็ยังเดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะคะโดยล่าสุดค่ะสามารถรวบรวมปริมาณโลหิตที่รับบริจาคได้แล้วถึง สามสิบสี่ ล้านซีซี กองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจัดกำลังพลจิตอาสาร่วมบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสรับบริจาคโลหิตเพื่อสำรองไว้สำหรับผู้ป่วยและผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมได้ปริมาณโลหิตจำนวนทั้งสิ้น สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ซีซี กองพันทหารม้าที่หนึ่งกรมทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์จัดกำลังพลจิตอาสาของหน่วยร่วมกิจกรรมจิตอาสาบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครโดยมียอดบริจาคโลหิตรวมจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ ซีซี กองทัพไทยสรุปภาพรวมการดำเนินการโครงการกองทัพไทยร่วมใจบริจาคโลหิตแก้วิกฤตโควิด สิบเก้า ล่าสุดมีกำลังพลเดินทางเข้าบริจาคโลหิตแล้วจำนวน แปดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบสาม นายได้ปริมาณโลหิตทั้งสิ้น สามสิบสี่ล้านสองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ซีซี แบ่งเป็นกองบัญชาการกองทัพไทย หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ นายได้ปริมาณโลหิตสะสมรวม สองล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี กองทัพบก ห้าหมื่นหกสิบ นายได้ปริมาณโลหิตสะสมรวม ยี่สิบล้านแปดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ซีซี กองทัพเรือ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบเก้า นายได้ปริมาณโลหิตสะสมรวม หกล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามร้อยหกสิบ ซีซี กองทัพอากาศ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบ นายได้ปริมาณโลหิตสะสมรวม ห้าล้านสองแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ซีซี ทั้งนี้เพื่อร่วมบำเพ็ญประโยชน์ช่วยเหลือสังคมส่งเสริมการมีส่วนร่วมแก้ไขปัญหาการขาดแคลนโลหิตสำรองในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า กองกำลังสุรศรีนะคะสามารถจับกุมแรงงานชาวเมียนมาที่ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ กองกำลังสุรศรีโดยหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึกร่วมกับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกและฝ่ายปกครองอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จัดชุดลาดตระเวนซุ่มเฝ้าตรวจบริเวณช่องทางธรรมชาติและพื้นที่ตามแนวชายแดนตรวจพบบุคคลต่างด้าวสัญชาติเมียนมาลักลอบข้ามพรมแดนโดยผิดกฎหมายจำนวน สิบห้า คนผู้นำพาจำนวน สอง คนพร้อมด้วยรถยนต์จำนวน หนึ่ง คันที่บริเวณถนนสายต้นเกตหุบพึ่งตำบลห้วยทรายอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ห่างจากช่องทางสิงขรประมาณ หก กิโลเมตร หน่วยจึงได้ทำการตรวจวัดอุณหภูมิและได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมด้วยของกลางส่งสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเจ็ด จัดกำลังพลของหน่วยร่วมกับกำนันตำบลสะเอะอำเภอกรงปีนังและเจ้าหน้าที่ป่าไม้จังหวัดยะลาทำการสำรวจพื้นที่เพื่อปราบปรามการกระทำผิดทางกฎหมายว่าด้วยเรื่องป่าไม้ในพื้นที่อำเภอกรงปีนังจังหวัดยะลาตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันปราบปรามเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ โดยได้ดำเนินการในพื้นที่หมู่ห้าบ้านแปแจงตำบลสะเอะอำเภอกรงปีนังจังหวัดยะลา และรายงานพิเศษวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามโครงการดีๆของกองทัพเพื่อช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์จากโควิด สิบเก้า เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
ประเทศไทยยังคงเผชิญกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มาเป็นเวลาเกือบ สาม ปีแล้ว และสถานการณ์ปัจจุบันก็พบผู้ติดเชื้อมากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา กระทบกับปัญหาเศรษฐกิจและปากท้องของประชาชนโดยตรง แม้ว่ารัฐบาลจะมีมาตรการช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์วิกฤต เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแล้วก็ตาม แต่กองทัพบกยังได้ร่วมเป็นส่วนช่วยเหลือประชาชนอีกแรงหนึ่งด้วยเช่นกัน จากโครงการทหารพันธุ์ดี ซึ่งเป็นโครงการที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักซึ่งเป็นเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพ สามารถเก็บเมล็ดปลูกต่อได้ จากศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ ของมูลนิธิชัยพัฒนา ซึ่งกองทัพบกได้รับการถ่ายทอดการพัฒนาพันธุ์พืช เพื่อมาปลูกในพื้นที่หน่วยทหารทั่วประเทศ อาทิกองพลพัฒนาที่หนึ่ง ค่ายศรีสุริยวงศ์ เป็นอีกหนึ่งหน่วยที่ได้ปลูกผักสวนครัว เพื่อนำผลผลิตที่ได้ออกแบ่งปัน ซึ่งยังเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนยามเดือดร้อน
ให้กำลังพลของหน่วยนะครับ ทำการปลูกพืชนะครับที่ที่เราได้ได้ปลูกไว้นะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของกำลังพล นะครับและครอบครัวนะครับแล้วก็นำผลผลิตที่ได้ไปแจกจ่ายให้กับ ครอบครัวกำลังพลและชุมชนรอบค่ายและอีกส่วนหนึ่งนะครับเรานำผลผลิตที่ได้ไปที่โรงประกอบเลี้ยงของหน่วยเราจะแบ่งเป็นโซนๆนะครับจะเห็นได้ว่าโซนนั้นจะเป็นพริกมะเขือ แล้วก็โซนนู้นจะเป็น พวกใบนะครับเป็นพวกโหระพาแล้วก็ผักบุ้งนะครับแล้วก็จะมีโครงการที่จะปลูกพวกกะเพราพวกอะไรต่อไปนะครับในโซนนู้นนะครับ
ผลผลิตที่เก็บเกี่ยวในทุกๆวัน กำลังพลของกองพลพัฒนาที่หนึ่ง จะนำมาบรรจุเป็นชุด เพื่อเตรียมแจกจ่ายให้กับประชาชนในชุมชนรอบกองพล ผ่านบริการชุดหน่วยทหารเดลิเวอรี่ ที่ขี่รถจักรยานยนต์ออกพื้นที่ทุกวัน ส่งเสบียงและพืชผลทางการเกษตรช่วยเหลือชาวบ้าน และในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสนี้ กองพลพัฒนาที่หนึ่ง ยังทำข้าวกล่องเพิ่มเติม เพื่อปันสุขให้กับประชาชนในพื้นที่อีกด้วย
ก็ดีใจครับแล้วก็ภูมิใจด้วย เพราะในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ประชาชนไม่สามารถออกไปจับจ่าย ใช้สอยหรือว่า ซื้อในของในตลาดอะไรได้ครับ ก็เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระของประชาชนไปด้วยครับ
ก็เป็นครั้งแรกที่ที่ได้รับกับมือโดยตรงนะคะ ก็รู้สึกดีใจอยู่ค่ะ <laughs> ปกติก็ไม่ค่อยได้ก้าวไปเสี่ยง <laughs> ในที่แออัดมากๆค่ะ ก็ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะ ที่ว่าได้รับของจาก ทหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจค่ะ
โครงการทหารพันธุ์ดีของหน่วยทหารทั่วประเทศไม่เพียงแต่ปลูกพืชผักเพื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตออกแจกจ่ายชาวบ้านด้านเดียวเท่านั้นแต่ยังได้นำโครงการทหารพันธุ์ดีไปขยายสู่ชุมชนโรงเรียนอีกด้วยโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบสาม กองกำลังผาเมืองได้ให้ความรู้กับครูและเด็กนักเรียนปลูกพืชผักสวนครัวเลี้ยงสัตว์ปีกเพื่อนำผลผลิตไปใช้สำหรับประกอบอาหารกลางวันภายในโรงเรียนและขยายผลเป็นโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยเก็บเกี่ยวผลผลิตเดินเท้าไปมอบให้กับประชาชนพื้นที่ทุรกันดารห่างไกล
ชาวบ้านก็ได้นำอาหารที่ทหาร ได้มามอบให้ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง และลูกได้กลับมาจากโรงเรียน ได้นำวิธีที่ทหารพันดี มาจากโรงเรียนการปลูกผักได้มาบอกพ่อแม่ที่บ้าน ให้ปลูกผักแบบนี้นะอย่างนี้นะปลอดสารพิษอย่างนี้ เพื่อจะได้บริโภค เอามา ปฏิบัติให้กับครอบครัว ให้มีรายได้ ต่อไป
การเข้าถึงประชาชนในยามเดือดร้อนของเหล่าทหารแม้จะต้องเปลี่ยนแปลงทักษะและเพิ่มพูนความรู้ด้านการเกษตรเพื่อต่อยอดไปสู่การเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนแต่หน่วยทหารทุกพื้นที่พร้อมที่จะคอยช่วยเหลือประชาชนและบรรเทาทุกข์ให้กับชาวไทยยามวิกฤตเสมอมา
หมดเวลาค่ะสำหรับรายการ วี อาร์ Soldier ในวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ